สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าชูช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาสิมาตามแนวทางตัวเลขของท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับ ขณะนี้ทางช่องเฮาก็เดินทางมาถึง วัดปูเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ มาไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์นำกันครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับท่านพระอาจารย์ครับ
อ้าวมาติดตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน
ครับ
ค่ะ
2565 เลขออกตรงกับวัน พฤหัสเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นวันพฤหัส วันที่ 16 เนาะวันพฤหัส กะ วันพุธส่วนสำหรับวันพุธกะ เลขกะเดินดี วันพุธกับเขาอยู่ เลขก็เดินดีตามต่อเนื่อง ส่วนข้างล่างอาจารย์หลุดงวดที่แล้ววิ่งบนวิ่งล่างเงินล้านหลุดของอาจารย์หลุดเลขประมูล ซอง 60,000 ก็หลุดซอง 500,000 ก็หลุดเหลืออยู่วิ่งบนเงินล้านชุดเดียวงวดที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอามาติดตามงวดนี้เขาก็เบิ่ง เจรณาเลขกำลังวันใครยังไม่มีแนวทางเนาะก็เป็นเลขกำลังวันดีๆวันพุธที่แล้วก็ ออก3ตัว196เนาะ
ครับ
ออมสินก็529 925อ่ะก็เป็นแนวทาง
ครับ
เป็น ผู้ใดที่บ่ได้มีแนวทางเนาะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ก็ แล้วแต่ชอบแถวนี้แถวหลักสิบแถวนี้แถวหลักสิบกับ0กับ7เนาะอยู่แถวหลักสิบก็พิจารณา
ครับ
อ่ะนี่งวดนี้อันนี้เลขล่างตรงๆของอาจารย์ตามสูตรที่สำคัญยานตัวนี้ละมานำกัน
ค่ะ
ถ้าตัวนี้มาด้วยกันอยู่ในสูตรนี้เราจะไม่มีสักตัว
อ๋อ
อยู่ในสูตรนี้มันสิแยกนะ
ค่ะ
แยกกันครับ
แต่ว่าจับวินได้5 งวดแล้วมานำกันหางวดแล้วที่อาจารย์งวดที่แล้วหลุดก็เพราะว่ามาด้วยกันนี่แหละ
ครับโอ้
6790ถ้ามานำกันคือเลขพวกนี้รุดเลย
แมนถ้าชุดนี้มาด้วยกันชุดนี้จะหลุดเลย
อ๋อค่ะ
อ๋อเอา
นี่แหละ สี่หางวดมานำกันเลขล่างอาจารย์ถึงบ่เขา2 งวดไง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขามานำกันกันเขามานำกันคือวินตัวนี้
เอาพิ
ใครชอบเนาะมาด้วยกันก็วินตัวนี้
ครับ พิจารณาเด้อ FC เฮา
แต่จะเด่นอยู่ที่790เพราะ6นี้บ่เด่นหรอกล่าง
ค่ะ
6ไม่เด่นล่างจะเด่นที่790การนี้แถวนี้เป็นแถวตรงๆชุดเด่นสุดๆของอาจารย์ที่วิ่งนี้เนี่ย
ครับ
วิ่งล่างเงินล้านนี่
ครับ ครับ
วิ่งล่างเงินล้าน งวดที่แล้วหลุดไป งวดที่แล้วหลุด กระชนอยู่ที่73เนาะ
ค่ะ
73แต่07บ่มี07มันมีผีได้บัด
ค่ะ
เนี่ยวิ่ง0วิ่ง7รอง0นี่วิ่งล่างเงินล้านอาจารย์นี่ชนที่เลข7กับ72 73 75อยู่นี่มีแต่73 แล้วก็97นี่97ก็อยู่ในชุดนี้เด้อบัดนี้
ค่ะ
97ก็อยู่ในชุดวินตัวเดียวกันนี่97 07ก็อยู่ในชุดวินเดียวกันนี่บัดนี้อยู่ในนี่เพิ่นบ่มีเด้อบัดนี้ก็07ก็เป็นแนวทางดีๆ วิ่งล่างเงินล้านอาจารย์ก็ ชนสูตรพิชิตความรวยพร้อม7 ก็ได้ 03 73 07 97เนาะ
อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้สำหรับ คนที่ไปตลาดแล้วหาลอตเตอรี่เลือกเลขไม่มีเลขอะไรก็พิจารณาตามนี้เด้อนี่หลักสิบนะล่างตรงๆนี้หลักสิบ
ค่ะ
เท่ากับพิจารณาเอาเลขอยู่ในนี้คือเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะมาค่อนข้างแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางเพราะว่าบางคนไปแล้วบางที่หาเลขว่าได้นะ
ครับ แม่นครับ
ก็จะได้มีแนวทางเลือกอันนี้ส่วนวิ่งล่างเงินล้านอาจารย์งวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็ มาติดตามกันใหม่เด่นไปที่7เม็ดเดียว เลขเดินดี059ก็ชนอยู่นี่09บ่มีตาหา
ครับ
09ชนอยู่ กับ0397เอา90บ่มี90อยู่ในชุดวินตัวนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะกลับมาเบิ่งเลขประมูล เลขซองประมูล60,000ของอาจารย์งวดที่แล้วก็หลุดไป หลุดเป็นครั้งแรกทั้งเลขซอง500,000และเลขซอง60,000เนาะก็เป็นธรรมดาเดินยาวข้ามปีหลายปีเนาะ
ครับ
ก็เป็นธรรมดาของแนวทาง อ่ะเราก็มาพิจารณาต่อเนื่อง อันนี้เป็นเลข3ตัวบนตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ชุดวินบน3ตัวเนาะ ชุดวินบน3ตัวโต๊ด อันนี้ไปธกส.ออมสินก็ได้เด้อพี่น้องนี่เห็นบ่นี่รัฐบาลออมสินธกส.3ตัวหน้า3ตัวท้ายเนี่ย งวดที่แล้วก็เข้า925เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
แม่นครับ
925ของออมสินงวดนี้ธกส.พร้อมเด้อพี่น้องออมสินพร้อม ก็เด่นไปที่357 379 057 059 079อันนี้575
ครับ
579นี่ไปชุดวิ่งบนเงินล้านอาจารย์แล้วล่ะแต่อยู่ในชุดโต๊ดจะเด่นแค่5ชุด1 2 3 4 5อันนี้ชุด3ตัวโต๊ด แต่ที่ขีดเส้นเนี่ยคือเต็งโต๊ดเนาะที่
ครับ
ค่ะ
เขาขีดเส้นไหนนี่ตัวนี้ก็ขีดเส้นอยู่แต่ว่า
ครับ
บ่ได้ลงสีเขียวเพราะหยังเพราะว่าอยู่ใน วิ่งบนเงินล้านอาจารย์แล้วชุดเดียว
ครับ
ขีดเส้นอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงสีเขียวให้เพราะว่ายกไปเป็นเลขบนชุดพุ่นแล้ว
ครับ
มันก็เหลือน้อยชุดลงเนาะ
ค่ะ
ก็พิจารณาเอา อันนี้ก็เดินดีงวดที่แล้วเขาออมสิน3ตัวเลย925เนี่ย
ครับ
3ตัวหน้ากับ3ตัวท้ายก็ออกดีดีเนี่ยอ่ะพิจารณาเอา3 ตัวต้น
อ้าว
บินบน3ตัวต้น03579นี่จับชุดวินให้แล้วอยู่ในนี้เด้อพี่น้อง FC เอาบางคนอาจสิ อยากฟังก็ได้ว่ามีตัวใดเนี่ยเนาะอาจารย์ที่ไล่ให้ฟัง035 037 039 357 359 379 057 059 079 579นี่คือ ชุด3ตัวโต๊ดบนเนาะ
ครับเอา
ค่ะ
พิจารณากันเอาเด้อ
ชัดเจนเด้อ FC เฮาแคปหน้าจอไว้ครับตัวเลขแนวทางของท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเฮานะครับแคปหน้าจอไว้เป็น
เจน แคปหน้าจอไว้ บางที่เป็นตัวเลือกให้เฮาเนาะทั้ง3ตัวหน้า3ตัวท้าย
แนวทาง
โดยเฉพาะออมสินกับธกส.แตกตลอดเนาะ
ค่ะ
สังเกตบ่ได้สังเกตว่า เข้าตลอดอ่ะก็มาพิจารณาเลข
ค่ะ
ซองล่างประมูลเลขประมูลซอง60,000เนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้เพิ่นกระเจาะมาให้1เม็ดแข็งๆเพิ่นเจาะให้นำเจาะให้นำเด่นให้นำงวดเนี่ย
อ๋อเพิ่นจองให้นำอีกนะคะเนาะ อ๋อค่ะ
เพิ่นเจาะให้นำเด่นให้นำ ก็พิจารณาตามความชอบ16มิถุนายน2565เลขซอง60,000เลขล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องอันนี้ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าคันเฮาสิจับเฮาก็ง่ายๆเลยก็93ก็ในตัวแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
90มันเจาะให้90มาใส่นี่ก็03น่ะแค่นั้นเนาะ
ค่ะ
ก็แค่นั้นครับ
แต่ว่าสามนี่ชนเหล็ก <coughs> เงินล้านล่างปูเนาะ
ชนวิ่งล่าง
วิ่งเงินล้าน
วิ่งเงินล้าน ชนอยู่นี่เด้
ค่ะ
นี่เด้วิ่งบนเงินล้านนี่3นี่
ครับ
73
03
03เนี่ย7303นี่อยู่ใน
ครับ
วิ่งล่างเงินล้านของอาจารย์นี่แม่นอยู่ดอก คือ
03ชน
อยู่ในชุด
ค่ะ
บางคนเฮาก็ เอาก็มีอยู่ได้ล่ะ97นี่เนาะ
ค่ะ
9 ชนเก้าอยู่
ครับ
ค่ะ
ชนเก่าอีก
ชนเก้าอยู่
ครับ
แต่7เพิ่นบ่มี0เพิ่นบ่มีเพิ่นมี3โอ้0มีอยู่นี่0
ศูนย์เพิ่นมีเพราะว่าเพิ่นฟันมา 90
0เพิ่นมีเพิ่น90แม่นเพิ่นเด่น90แต่ว่า90นี่ สังเกตทางเดินของเลขนะเลข0นะล่างนี่0มาเกือบครบแล้วเด้01 02 03 05 06 07 08 09มาเบิดแล้วเนาะ
ครับ
เหลือ04กับ00
แม่นครับ
คืออยู่ค่ะ
แม่นครับ
อ้าวเหลือ04กับ00เนี่ย
ครับแม่น
แม่น
เพราะฉะนั้นแล้วเลข0เนี่ยเด่นมาก04กับใกล้กับ03แต่ตามที่ชาวบ้านหรือว่าคนที่แสวงโชคลาภที่เขาหาลอตเตอรี่ที่อาจารย์ไปหาลอตเตอรี่เนาะ04บ่มี
แม่นอีหลีครับแม่นครับแม่น
ค่ะ
04บ่มีเพราะว่ามันเหลือตัวเดียว
แม่น ครับ
เหลือ 4004นี่เหลือตัวเดียวที่
อืม ที่ยังบ่ทันออกแม่นบ่คะ
เกี่ยวกับเลข0ที่ยังไม่ออก
อ๋อ
แล้วก็อีกตัวนึงก็00เนี่ย
ครับแม่นคนก็เล็งไปที่ตัวนั้นนะ
อืม
คนก็เร่งไปที่00กับ04
ครับเดี๋ยวนี้ หาซื้อบ่
ค่ะ
เพราะว่านอกนั้นออกครบแล้ว
ได้อีหลี ครับ
ค่ะ
เนี่ยออกครบแล้วแต่นอกนั้นเรามีสูตรอะไรเราก็มาว่ากันจะศูนย์อะไรเนาะอย่างในสูตรซอง60,000นี่ก็
ค่ะ
ท่านก็เด่นมาให้90เขา90มาใส่กับ03ก็แค่นั้นล่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่มีความมั่นใจเนาะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าเซียววิ่งล่างเงินล้านอาจารย์นี่มาประกบก็ได้แต่ว่ามีเจ็ดเด้อาจารย์เด่นเจ็ด
ค่ะ
เด่นเจ็ดกับ97นี่แล้วคันเก้าเนาะ
ครับก็
ค่ะ
9 กับ 97ถ้า
อยู่ในชุดวิ่งเงินล้านคือเก่า
03นี่อยู่ในชุด0ก็03นี่ในชุดของเพิ่นอยู่แล้ว
ครับ
นี่ก็73เท่านั้นเองเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปแค่2ชุดคือ97กับ
ครับ
อืม
73 73อยู่ในนี่อยู่แล้วนี่ แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่อั้นแล้วไปหาบ่มี73
ค่ะ
37บ่มีแล้ว
อืมบ่มีขายแล้ว
แต่ว่าไป หายากที่สุดอีหลีก็คือ0440
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเหลืออยู่ชุดเดียวที่ยังไม่ออก
ค่ะ
บ่ควรประมาทเด้
คือหาลอตเตอรี่ใส่บ่มีแล้ว
<laughs> บ่มีแล้วเพราะว่า ออกมา9ตัวแล้วเนาะออกมา8 ตัวแล้วเหลือแต่00กับอัน
ครับ แม่นครับ
ค่ะ
04เป็นเลขเดินดีอ่ะอาจารย์ก็มีแนวทางมาให้ FC พิจารณาเนาะก็
ครับ
ค่ะ
ครับขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์มากครับสาธุคร
พิจารณาเอา อ้าวขอให้ร่ำให้รวยัเด้อให้
บ สาธ
สาธุ
โชคดี
ุ
ค่
มีชัย
สาธ
ะสาธุค่ะ
ุ ครับพี่น้องเฮาหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเป็นที่เรียบร้อย
พระอาจารย์คือมาส่ง เนาะ
เอาก็
แล้วนะครับ
เพิ่มตัว
บ่ว่าสิเป็นเลขซ่อง
หา
หนึ่งเขาเป็นผู้หาแนวทางให้เขาเลือกเอา
ประมูล 60,000 นะครับ สูตรวิ่งเงินล้านชุดเต็ง
ให้เขาเลือกเอา
กับฟันหาได้นี่ตรงนู้นน่ะ
โต๊ดนะครับ หวังว่า FC ทุกท่านคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับแนวทางตัวเลขนะครับ
ให้เขาเลือกเอา
พี่น้องเฮา
แต่ของเจ้าของกับพันอากี
สำหรับคลิปนี้นะครับ
เพราะอีหยัง
หนักมัน
ทางช่องเฮา
เจ้าลงประกบกับเพื่อนอัน
ขอฝากกำลังแรงใจช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮานะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปเด็ดๆดังๆฝากพี่ต้นน้อง
ก็ติดตามชอบอันไหนก็ลองติดตามเป็นแนวทางเนาะว่าแต่
ครับสุดท้ายนี้ให้พี่น้องเฮา
มี บางคนที่เขาเล่น
สุขๆร่ำรวยสุขุสุขคนสวัสดีครับ
ตัวบนเขาเล่น